สวัสดีครับเจ้าที่ยาสวัสดีครับนิกหนูคิดถึงพี่ได้ไหมคะดีดีแล้วที่คิดถึงพี่อะ ทำถูกแล้ว ไม่ควรจะคิดถึงคนอื่นนอกจากพี่เข้าใจป่ะออน พี่ควรจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่หนูคิดถึง ไม่ได้มีคนลงแน่ดูแล้ว แต่วันนี้รู้สึกว่าอากาศมันอบอ้าวเนาะ เป็นไหมที่อื่นเป็นไหมที่นครสวรรค์ผมรู้สึกว่ามันร้อนร้อนมันอบอ้าวคือแดดไม่ออกนะเว้ยแต่ว่าแบบมันอบอ้าวมากเลยอะ ตั้งค่าไงดูนิ่งมากๆชินแล้วมั้งจริงไตโรพี่สี่ร้อยเนี่ย เอ้า ไปซ้ายหนุ่ม
มากอดหน่อย
<laughs> บอกเลยว่าเต็มเต็มตัวครับน้อง โอ้ จัดให้เต็มเต็มครับไม่มีว่าวไม่มีพลาดฮ่าฮ่า มาก่อนหน่อยขอบคุณเบลครับเรื่องระดามา ออนกรอบอ้อมอ้อมกอดนี้พี่ต้อนรับหนูเสมอมาเลยเจอกันเมื่อไหร่วิ่งเข้ามาเลยปุ๊บพี่ปอขอกอดหน่อยมาอืม ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยดาวขอบคุณครับ เจอกูแน่มึงเจอกูแน่กูเอามึงแน่ โอ้โห เฮียเอาก็เฮียแล้วไอแลมโบคันนั้นนี่หว่า แถวนี้มันดูอันตรายยังวะ ผมเสียวหนอนชิบหายเลยวะผมว่าผมโดนหนอนเลยวะ เฮ้ยผมเจอแล้วข้างหน้า ไอ้เสื้อขาว นอนเนี่ย ไม่ไหวแล้วกูไปยิงแม่งเลย ซ้ายผมเห็นนะ ตัวหนึ่ง เฮียบอดมึงมาทำไมวะไอ้บอด อุ้ย ไหนไอ้เหี้ย เอ้า เอ้า
เดือนนี้จะไปไหนรึมาเร็ว
เอาเอา เอาไอ้เหี้ยมั่วไง แล้วกูมั่วทรงไง แล้วกูมั่วทรงไงไอ้เหี้ยแล้วกูมั่วทรงไงกูยิงมั่วไง ไอ้เหี้ยอยากจะหนอนมากไงกูมั่วไงมึงเจอมั่วไงหนอนมึงเจอมั่วไง จบไง ไอ้เหี้ยกูยิงมั่วแม่งเลยไม่รู้แม่งอยู่ไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยยิงมั่วโดนเฉยเลยตัวซ้ายอะผมไม่เห็นตัวมันด้วยนะ <laughs> กูมั่วเข้าให้ มึงเจอลูกมั่วแล้วไอ้หนุ่ม งงดิตึงกิมกี่ไปซะ มันอึ้งกิมกี่นะไอ้ตัวซ้ายเนี่ยงงดิ โดนยิงได้ไงวะ เชี่ยวชาหลบมาละ เฮ้ยเรายังกลับไปซื้อเก็บเสียงทันวะ เอาจริงตัวซ้ายผมมั่วมั่วจัดเลยอะ ผมไม่เห็นตัวมันนะผมก็บอกว่ามันอยู่ไหนวะเฮียกูกาดมั่วแม่งเลย ผมไม่เห็นตัวมันมันนอนอยู่อะ ไอชุดแรกอะกอซ่าที่ยิงไปไม่โดนเลยเว้ยแต่ชุดสองโดน ไอสกา แล้วกูไม่เห็นตัวลูกมั่วมันต้องเข้าแล้วไหมล่ะ ไปกันช้าไปก่อนครับโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหล้อหลุดล้อหลุดล้อกูหลุดไหม น้องความคมมันต่างกันน้อง อยากจะเปรี้ยวไงอยากจะสะกิดพี่มากไอ้น้องเจอพี่สวนเจอพี่สวน คุณหกคมคมมาน้อง มึงมาเดมึงมาเดถ้าเพื่อนมึงอยากจะแก้แค้นให้มึงก็มาเดมึงก็มาได้กูรอ มึงเอาเปล่า เพื่อนมึงแก้แค้นเปล่า เฮ้ยผมอยากไปซื้อเก็บเสียงมากเลยวะเอาจริงๆนะ กูไปทันปะวะ เฮ้ยโอ้โห สี่วิวะ คืออย่างนี้นั่น ได้อยู่ ผมบอกแล้วว่ามันต้องมันต้องนอนติ่มแน่ๆแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะต้องมีงูฉกแน่ๆ ขอบคุณคุณอ่า อัญชานอ่านถูกไหมครับผมห้าสิบดาวขอบคุณคุณเอี้ยงห้าสิบดาวขอบคุณคุณพัชราพรหนึ่งร้อยดาวขอบคุณครับวันนี้จะไปไหนก็ไปหาเตงอ่ะ ถ้าเตงนัดเขาไว้อ่ะ เตงลืมนัดหรอ หืม เป็นคนนัดแท้ๆลืมอีก ไปเอ่อกงน้ำชานิดนึงครับเก๊กฮวยเก๊กฮวยเก๊กฮวยมีฟอง
จัดไป
ต้องมีอ่ะโอ้ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย รถเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ยไอ้สาลาย ซื้อ item ซื้อ item ซื้อ item เก็บเสียงสวย เยี่ยมเลย ของแน่นๆของแน่นๆของแน่นๆปังๆติ่มอย่างเงี้ยเจอติ่มเนี่ยผมว่ามันต้องมีติ่มอยู่ข้างบนอีกแน่เลย ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวหรอกรถไม่งั้นสองคัน จี เอ็ม ไม่แฟร์แล้วครับ เอ็ดมาสเตอร์รีม รีมาแรงแพ็คมันก็รีมาแพทหมดไม่ใช่หรอ ใช่ปะมันรีมาแพทหมดปะ คือถ้าขึ้นแรงเอ็ดไปก็แพทหมดแล้ว เท่ากันหมดไม่ใช่หรอ ขอสักสิบสองแล้วกันขอยิงสิบสองตัวคิวเดสสิบสองแล้วกันตอนนี้ จบจบ ผมว่ามีแน่ว่าบ้านหลังเนี้ยเชี่ย กูว่าแล้วคิดถูกคิดผิดที่มา อยู่แน่ๆล่ะ แต่อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่แน่ๆหลังนึงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ คือรถมันจอดอย่างเงี้ยก็คือแบบสันนิษฐานได้เลยว่ามันอยู่แถวเนี้ยแหละ บักกี้อ่ะมันอยู่แค่ตัวหรือสองตัว
ฝนตกชัวร์แต่ไม่ต้องกลัวพี่วอมีตะไคร้ถึงร้านน้ำชาปักเลยหายแน่
โอ้โห ไอ้เฮียกูปักนู่นน่ะน้ำท่วมอ่ะเหมือนกันเลย ไอ้เฮียกูปักไม่ใช่ว่าฝนหยุดนะน้ำท่วมอ่ะ ให้กูปักอ่ะ มันนิ่งว่ะ ผมเกลียดไอ้พวกนี้ว่ะ โอ้ทรงนี้มันต้องนั่งติ่มแน่ๆกูจะเอ๋มึงเอง กูจะมา แห่เฮ้ย เฮ้ย ทำทรงติ่มนิ่งๆอีกแล้วอ้ากูได้ยินละ กูได้ยินละเปิดเสียงได้เนี่ย กูได้ยินละ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรสองตัวเลยเหรอ ไอ้เชี่ยนะโอ้โหมึงเกินไปแล้วมึงนั่งติ่มสองตัวเลยอ่ะโอ้โหกูเกือบตาย ไอ้นรก นี่ไงง้างระเบิดไอ้เว้ยโอ้โหไอ้ที่มันนั่งติ่มสองตัวเลยอ่ะ โอ้ my god มาทำอะไร ทำไมมันทำกับผมอย่างนี้มันนั่งแบบ หน้าหลังเลยอ่ะมันกล้าสอยผมเลยอ่ะ โอ้โหดูดิมันนั่งติ่มตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ยดูดิมันทำอย่างเงี้ย นึกว่าตัวเดียวผมได้ยินตัวเดียวนะผมยิงแบบผมได้ยินดังฟึดอ่ะฟึดอ่ะฟึดหนึ่งอ่ะ กูเกือบแตกนะแม่ลามึงเอ้ย เกือบโดนไอ้พวกติ่มทิ่มซะแล้ว เฮ้ยผมขึ้นหลังคานี้ดีกว่า ลืมเลยว่ะ เราอยู่ในวงด้วย ไม่ต้องดิ้นรนไปไหนเลยขึ้นหลังคาจบชนะละ ถ้าขึ้นหลังคาได้แล้ววงมาที่ผมอะผมชนะละ โอเค อุ้ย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  อุ้ยจะตายน่าจะตายน่าเจ็บมากนะ อุ้ยจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ว่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ หัวดันยิงหัวดังโป้งด้วย เจ็บหนักมาก ยิงรถแม่งเลยไม่ต้องมีรถขับมึงอะ อุ้ยจะตายน่าจะตายเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้โหเจียนตาย มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลยทักที่หนึ่ง มั่วเลยครับมั่วเลย ไม่โดนเลยวะเฮีย lucky shot เนี่ยมันใช้ได้แค่แบบบางจังหวะจริงๆวะ เราจะใช้ทุกจังหวะไม่ได้ กระสุนกูเยอะเว้ยกระสุนกูเยอะเว้ย กระสุนกูเยอะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาออกก่อน อุ้ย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 เก็บเพลินไม่ได้อุ้ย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 มันสวนมันสวน
เห็นขาไก่มาแล้วข้างหนึ่ง
ไอ้นี่สู้มือไอ้นี่สู้มือไอ้นี่สู้มือนะ ผมขอเก็บระเบิด ไฟเออมากูบอกเลยว่าตุ้มบึมบัมซัมเบ้อะ ไม่บึมบัมซัมเบ้แน่น้อง ระเบิดกูเยอะมากอ่าผมเห็นเหยื่อแล้วหนึ่งตัว จอดยิงแม่งหน่อยก่อนมั้ง กูเอาเลยไง นี่ไงล่ะกูเอาเลยไง คมจัดคมจริง นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย ข้างบนนี้ถ้าเรายื้อข้างบนได้คือเราชนะนะ มีคนนิ่งๆกันอยู่ โอเค อุ้ย โอ้สวยจัง อย่ามีตัววิ่งลงมา นี่จากการที่เรา ประสบการณ์กว่า สามสิบปีที่เราปาระเบิดมาตุ้มมั่วอย่างเงี้ยโดน มีหนึ่งน็อก ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเมื่อกี้เจ็บอยู่โอ้ยวงยังสวยแล้วว่ะ วิของล่างแล้วกัน วิข้างบนก็ดีเนี่ยเอ้ยข้างล่างดีกว่า มันมีเนินเล่นดีว่ะ ยิงหน้าผม ตาเอ๋พี่ตัวต่อยมาครับน้อง จังหวะนี้มันต้องสวนไง มันสวนไงไอ้วอลลิมันสวนไง หืม ไอ้วอลลิมันสวนนะครับ อย่ายิงนะถ้าไม่อย่ายิงหลังขอร้องถ้ายังไม่คมพออย่ายิงหลังครับน้อง มันจะโดนสวนได้ง่ายๆเข้าใจไหม อุ้ยเชี่ยอุ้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 ย มึงไม่เก็บแล้วคุณเอาระเบิด ชนะเนี่ยทำเล่นไป วงดีจัด เอาอะไรมาแพ้ปะพุ่งตรง วงกูดีชิบหาย โหเนินกูดีจัดอะ ชนะแล้ว การันตี และก่อสร้างเก็บเสียงด้วย เจ็บมาก จบ วินวินน้อง เอาหน้าไปกินแล้วกันตัวสุดท้ายอ่ะ กูมีสี่ลูกเว้ย ไป ลูกแรก ลูกสองไป ปาไป สามยังมี เว้ย เอ้ยกูไปอีกกูไปอีกกูระเบิดกูเยอะเว้ย เว้ยล่วงล่วงล่วง ลองกระโดดหน่อยมันไม่ถึง ตุ้ม จบแล้วจบแล้วน้อง ก็พี่บอกแล้วไงว่ามันจบแล้วน้องมันจบแล้วน้อง ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง กับการไปกินน้ำชาวันนี้ เฮ้ย ฮะฮะ อ่ะจริงเลยเลย เอาไว้หนึ่งไก่ เปิดตาแรกของซีซั่น เยเด้อเป็นของจริงหน่อยนะครับคำชมผมขอคำชื่นชมหน่อยครับผมขอได้ครับ ตาแรกของซีซั่นก็แบบ ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีแล้วว่า มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวให้ดูสกอร์หน่อยดิว่า คิว ดี เอส สิบห้ามันเป็นยังไงเค เอ้ยเดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนด่าน เดี๋ยวเราไปเอาแชมป์มิรามาบ้างดีกว่าคือแบบอีลังเกียมันรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเราไปไง มันง่ายไปละ มัน basic สำหรับเราละ จอย้ายเดเดอร์เอาสิบสี่ตัวนี่ว่า โอเค